Part 4 บทที่ 2 มุมมองทางประวัติศาสตร์ ปัญหาหนี้ระหว่างประเทศ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในการวิเคราะห์การสะท้อนกลับคือ การตัดสินใจที่จะแยกแยะองค์ประกอบที่เราควรจะสนใจ ในการจัดการกับตลาดการเงินปัญหาค่อนข้างง่าย ตัวแปรที่สำคัญคือราคาตลาด และองค์ประกอบที่ต้องพิจารณาคืออะไรก็ตามที่มีอิทธิพลต่อราคาตลาด แต่ดูเหมือนตรงนี้ปัจจัยที่ต้องนำมาพิจารณามันมากมายจนเกือบจะไม่มีที่สิ้นสุด การใช้เพียงแนวโน้มพื้นฐานและอคติที่ครอบงำมาใช้สาธิตและอธิบายพลวัตนั้นดูเหมือนมันจะง่ายเกินไป ไม่ได้หมายความถึงการโต้วาทีเพื่อที่จะได้รับข้อเท็จจริงจากกระบวนการทางประวัติศาสตร์ มันยังไม่พอที่จะอธิบาย นับประสาอะไรกับการคาดการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น เมื่อเราลองเสี่ยงออกไปนอกขอบเขตของตลาดใดตลาดหนึ่ง ปัญหาของการคัดเลือกนั้นจะยิ่งซับซ้อนมากขึ้น เราต้องการชุดองค์ประกอบที่มีปฏิกิริยากันที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่เราเผชิญอยู่ได้ แต่อาจจะมีชุดองค์ประกอบที่แตกต่างกันที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์เดียวกันได้ และเราไม่สามารถการันตีได้ว่าเราได้เลือกถูกต้องแล้ว องค์ประกอบที่เป็นไปได้มากมายทำให้เกิดปัญหาเมื่อเราพยายามคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคต เราไม่รู้ว่าองค์ประกอบใดจะมีความสำคัญ ความเฟื่องฟูและการล่มสลายของการปล่อยสินเชื่อระหว่างประเทศเป็นประเด็นสำคัญ เป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ในสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนี้ ด้วยตัวมันเองถือเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์ของลำดับการรุ่งเรืองและล่มสลาย เมื่อพิจารณาจากบริบทของสถานการณ์โดยรวมแล้ว มันเป็นหนึ่งในหลายองค์ประกอบที่ต้องนำมาพิจารณา เรื่องมันยุ่งมากขึ้น เมื่อปัญหาหนี้ระหว่างประเทศมีบทบาทสำคัญในการวิวัฒนาการของระบบธนาคาร และวิวัฒนาการของระบบธนาคารก็เป็นกระบวนการการสะท้อนกลับที่มีนัยยะสำคัญในตัวเอง และเป็นองค์ประกอบสำคัญในสถานการณ์โดยรวม อะไรคือวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับการปล่อยกู้ระหว่างประเทศ เราต้องพิจารณาเรื่องนี้จากมุมมองอย่างน้อย 3 ประการ 1. เป็นปรากฏการณ์สะท้อนกลับที่เกิดขึ้นจากตัวของมันเอง 2. เป็นปัจจัยในการวิวัฒนาการของระบบธนาคาร และ 3. ปัจจัยของสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบัน ผมจะพยายามพิจารณาปัจจัยทั้ง3อย่างพร้อมๆกัน เพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่จะหลีกเลี่ยงการพูดซ้ำไปซ้ำมา เมื่อเลือกเส้นทางนี้แล้ว ผมยังจะแสดงการสาธิตเชิงปฏิบัติเกี่ยวกับความซับซ้อนของกระบวนการสะท้อนกลับในโลกแห่งความเป็นจริง มันไม่ง่ายที่จะทำตามที่พูด แต่ผมจะพยายามแยกแยะมุมมองทั้งสามออกจากกัน ในขณะที่ผมกำลังสาธิต การผิดพลาดบิดเบือนบางอย่างเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากเรามีความสนใจในวิวัฒนาการของระบบธนาคาร เราจึงต้องให้ความสำคัญกับผู้ให้กู้มากกว่าผู้กู้ หากเราต้องการสำรวจชะตากรรมของประเทศที่พัฒนาน้อยกว่า เราจะต้องเปลี่ยนโฟกัสของเรา ต้นกำเนิดของการเติบโตอย่างรวดเร็วของการปล่อยสินเชื่อระหว่างประเทศ ย้อนกลับไปอย่างน้อยก็เท่าๆกับที่เกิดเหตุการณ์ช็อกโลกของน้ำมันครั้งแรกในปี 1973 และเพื่อถกเถียงกันเรื่องวิวัฒนาการของระบบธนาคาร เราต้องย้อนกลับไปให้ไกลกว่าเดิม และเพื่อทำความเข้าใจวัฏจักรเศรษฐกิจที่ครอบงำประวัติศาสตร์ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ เราควรเริ่มต้นด้วยการพังทลายของระบบเบรตตันวูดส์ในปี 1971 นั่นจะพาเราย้อนกลับไปไกลเกินไป ดังนั้นผมจะใช้ต้นปี 1972 เป็นจุดเริ่มต้น และผมจะเริ่มต้นด้วยการดูระบบธนาคารในสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนั้นเป็นตอนที่ผมเขียนรายงานเกี่ยวกับตลาดหุ้นที่ชื่อว่า กรณีการเติบโตของธนาคาร ธนาคารในเวลานั้นถือเป็นสถาบันที่เข้มงวดที่สุด ฝ่ายบริหารได้รับความบอบช้ำจากความล้มเหลวในช่วงทศวรรษที่ 1930 และความปลอดภัยคือการพิจารณาที่สำคัญที่สุด ซึ่งกำลังบดบังผลกำไรหรือการเติบโตของโครงสร้างของอุตสาหกรรมที่ถูกยับยั้งโดยกฎระเบียบ เช่น การห้ามไม่ให้ธนาคารขยายสาขาข้ามรัฐ และในขณะที่บางรัฐ การขยายสาขาก็ถือว่าผิดกฎหมาย ธุรกิจที่น่าเบื่อดึงดูดผู้คนที่น่าเบื่อ และมีการเคลื่อนไหวหรือนวัตกรรมในอุตสาหกรรมนี้เพียงเล็กน้อย ธุรกิจของธนาคารจึงถูกละเลยโดยนักลงทุนที่กำลังมองหาหุ้นที่จะมีราคาเพิ่มขึ้น ภายใต้พื้นผิวที่เงียบสงบ การเปลี่ยนแปลงกำลังก่อตัวขึ้น นายธนาคารสายพันธุ์ใหม่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งได้รับการศึกษาในโรงเรียนธุรกิจ และคิดในแง่ของผลกำไร ศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของโรงเรียนแห่งการคิดแห่งใหม่นั้นก็คือ First National City Bank of New York และผู้คนที่ได้รับการฝึกฝนจากที่นั่น ต่างก็ได้รับความนิยมและครองตำแหน่งสูงสุดในธนาคารต่างๆ มีการแนะนำเครื่องมือทางการเงินรูปแบบใหม่ และธนาคารบางแห่งเริ่มใช้เงินทุนของตนในเชิงรุกมากขึ้น และสร้างผลกำไรที่น่าเชื่อถือ มีการเข้าซื้อกิจการบางอย่างภายในขอบเขตของรัฐ นำไปสู่การเกิดขึ้นของหน่วยงานที่ใหญ่ขึ้น โดยทั่วไปแล้วธนาคารขนาดใหญ่จะใช้ประโยชน์จากทุนของพวกเขา 14-16 เท่า โดยขณะที่ Bank of America สามารถดำเนินการได้สูงถึง 20 เท่า ธนาคารที่ดีมีผลตอบแทนจากส่วนของผู้ถือหุ้นมากกว่า 13% ในอุตสาหกรรมอื่นๆ ผลตอบแทนจากส่วนของผู้ถือหุ้นดังกล่าว รวมกับการเติบโตของกำไรต่อหุ้น ที่เติบโตได้ดีกว่า 10% นั้น หุ้นตัวนั้นจะได้รับรางวัลจากการขายหุ้นที่ราคาระดับพรีเมียม ซึ่งมากกว่ามูลค่าของสินทรัพย์ แต่หุ้นธนาคารขายที่ระดับพรีเมียมเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย นักวิเคราะห์หุ้นธนาคารทราบดีถึงการด้อยค่าที่สัมพันธ์กันนี้ แต่พวกเขาก็สิ้นหวังที่จะเห็นสถานการณ์ได้รับการแก้ไข เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แฝงอยู่นั้นค่อยเป็นค่อยไปเกินไป และการประเมินมูลค่าที่มีอยู่นั้นคงที่เกินไป ทว่าธนาคารหลายแห่งได้มาถึงจุดที่พวกเขากำลังผลักดันขีดจำกัดของการยกระดับที่รอบคอบตามมาตรฐานในเวลานั้น หากพวกเขาต้องการเติบโตต่อไป พวกเขาจะต้องเพิ่มทุนในตราสารทุนเพิ่ม ซึ่งธนาคาร First National City ไม่ทำเช่นนั้น เขาเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำให้กับนักวิเคราะห์ และเล่าถึงเหตุการณ์ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในอุตสาหกรรมธนาคาร ผมไม่ได้รับเชิญ แต่กระตุ้นให้ผมเผยแพร่รายงานที่แนะนำให้ซื้อหุ้นของธนาคารที่มีการจัดการเชิงรุกมากขึ้น มันบันทึกสถานการณ์ที่ผมอธิบายไว้ที่นี่ และแย้งว่าหุ้นธนาคารกำลังจะฟื้นขึ้นมาเพราะผู้บริหารมีเรื่องดีๆที่จะบอก และพวกเขาก็เริ่มเล่าแล้ว ผมเขียนว่าการเติบโตและธนาคาร ดูเหมือนจะขัดแย้งกันในแง่นี้ แต่ความขัดแย้งนั้นกำลังจะได้รับการแก้ไขโดยหุ้นธนาคารที่ได้รับรางวัลของการเติบโตแบบทวีคูณ อันที่จริง หุ้นธนาคารมีการเคลื่อนไหวที่ดีในปี 1972 และเราทำได้ประมาณ 50% สำหรับการลงทุนของเรา ธนาคารที่ตื่นตัวมากขึ้นในบางแห่งสามารถระดมทุนได้ หากกระบวนการเพิ่มทุนในระดับพรีเมียมที่สูงกว่ามูลค่าตามบัญชีเกิดขึ้น ธนาคารสามารถขยายตัวได้บนพื้นฐานที่ดี และวิวัฒนาการของระบบธนาคารจะเปลี่ยนไปในทางที่ต่างออกไป เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น กระบวนการที่ว่ามาก็ยากที่จะเริ่มต้นขึ้น เพราะอัตราเงินเฟ้อเร่งตัวขึ้น อัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น และผลตอบแทนจากเงินทุน 13% นั้นไม่เพียงพอที่จะทำให้ธนาคารขายหุ้นได้ในราคาพรีเมียมอีกต่อไป จากนั้นผลที่ตามมาของออยล์ช็อคครั้งแรก และการเพิ่มขึ้นอย่างมากในการไหลของเงินทุนไปยังประเทศผู้ผลิตน้ำมัน ประเทศเหล่านี้ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับเงิน และมันกองพะเนินอยู่ในธนาคาร ถึงจุดหนึ่งแล้ว เมื่อธนาคารบางแห่งเช่น Bankers Trust รู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องระบายเงินฝากออกไปบ้าง การรีไซเคิลสิ่งที่เรียกว่าปิโตรดอลลาร์กลายเป็นปัญหาใหญ่ มีการอภิปรายกันอย่างแข็งขันเกี่ยวกับแผนงานระหว่างรัฐบาล แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากนัก ยกเว้นการบริจาคที่เพิ่มขึ้นของซาอุดิอาระเบีย ให้กับกองทุนการเงินระหว่างประเทศและธนาคารโลก รัฐบาลของโลกอุตสาหกรรมล้มเหลวในการลุกขึ้นตามโอกาส และการรีไซเคิลปิโตรดอลลาร์ถูกทิ้งไว้ที่ธนาคารโดยปริยาย ธนาคารหลังชนฝาและทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่เช่นกัน พยายามล้างเงินฝาก พวกเขากลายเป็นผู้ให้กู้ที่ก้าวร้าว และพบผู้กู้จำนวนมาก